ทำตัวให้มีคุณค่าอย่าเป็นโมฆะบุรุษเป็นคนเฉยๆเป็นคนเฉยๆเป็นโมฆะ ไม่เข้าท่าคุณค่าของความเป็นคนอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำต้องพิจารณาตัวเองอันไหนได้ประโยชน์อันไหนไม่ได้ประโยชน์ทำแล้วเกิดประโยชน์แก่ตนผู้รักตนเองหวังดีแก่ตนเองรักตนเองหวังดีแก่ตนเอง ดูแลตนรักษาจิตใจนั่นแหละการสัมผัสถูกต้องที่มีอยู่เป็นปกติการรับรู้มีทั้งสิ่งดีมีทั้งสิ่งไม่ดีมีทั้งเรื่องดีมีทั้งเรื่องไม่ดีมีทั้งเรื่องที่เป็นประโยชน์เรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์เราสามารถพิจารณาเห็นได้อย่างทำสาระแก่นสารให้เกิดขึ้นกับใจของตนเรียกว่าภาวนาภาวนาแปลว่าการทำปัญญาให้เกิดการทำปัญญาให้เกิดเรียกว่าภาวนาเกิดความรู้เห็นตามความเป็นจริงมีความรู้มีความรับทราบสังเกตเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจลักษณะมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกขลักษณะมีความเป็นทุกข์ทนในสภาพเดิมไม่ได้อนัตตลักษณะควบคุมให้เป็นไปตามความต้องการไม่ได้ให้ทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นสัตวธาตุว่างั้นเถอะเขาก็ธาตุเราก็ธาตุผู้สวยงามก็ธาตุผู้ขี้ริ้วขี้เหร่ก็ธาตุสิ่งสะอาดก็ธาตุสกปรกก็ธาตุสิ่งดีปาณีตก็ธาตุเลวทรามต่ำช้าหยาบโลนก็ธาตุเป็นธาตุไปหมดเป็นสักแต่ว่าธาตุไปหมดทุกอย่างถ้าเราไม่แจ่มแจ้งหรือไม่มีความรู้ชัดจิตใจของเราก็จะพานลุ่มหลงลุ่มหลงให้ความสำคัญมั่นหมายยึดติดอยู่ตลอดเวลาให้ความหมายให้ความสำคัญคิดว่าหมายว่าอุปทานว่ายึดว่าดำริหมายคำว่าโลกก็คือผัสสะนั่นแหละผัสสะนั่นแหละเรียกว่าโลกคำว่าโลกคือผัสสะผัสสะก็การสัมผัสถูกต้องถ้าเราสามารถควบคุมผัสสะได้เราก็สามารถควบคุมโลกได้ ถ้าเรารู้จักกิริยาของจิตพฤติกรรมของจิตพฤติของจิตหน้าที่ของจิตคุณสมบัติของจิตพฤติกรรมของจิตธรรมชาติของจิตเราก็สามารถเลือกเฟ้นได้ว่าจะเอาอะไรมาใช้จะเอาอะไรมาใช้จะเอาอะไรมาเป็นประโยชน์จะเอาอะไรมาเป็นสาระเราจะเอาอะไรมาใช้อันนี้ไม่สมควรใช้เหมือนอย่างของภายนอกเราก็สรรหาแต่ของดีๆสรรหาของดีสรรหาของดีมาใช้ของ อาหารก็เหมือนกันที่เราจะรับทาน นะ เราก็ล้วนแต่สรรหาแต่สิ่งที่ดีทั้งนั้นจะรับทานอะไรลงไปให้ที่เหมาะกับร่างกายของเราเป็นอาหารรสชาติเลิศไม่ผิดสำแดงภายในจิตใจของเราที่ว่าไม่แสลงโลกมีคุณภาพต่อการดำรงชีวิตไม่ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็สรรหาแต่สิ่งที่ดีมาเลี้ยงร่างกายในโลกนี้ก็ล้วนแต่มีแต่ของมีของดีมีของไม่ดีมีของที่ปราณีตมีของที่ไม่ปราณีตมีของที่เป็นประโยชน์มีของที่ไม่เป็นประโยชน์ทุกคนก็ล้วนแต่สรรหาแต่ของที่ดีมีประโยชน์เข้ามาสู่ร่างกายของเราอุปมาเหมือนกันจิตใจนี่ก็เหมือนกันมีทั้งของดีมีทั้งของไม่ดีมีทั้งสิ่งดีมีทั้งสิ่งไม่ดีก็ไม่ต่างอะไรกับของภายนอกที่แตกต่างก็เพียงแต่มันไม่มีรูปลักษณ์เท่านั้นเองมันเป็นความรู้สึกในของภายนอกเนี่ยเป็นรูปร่างมันเป็นรูปลักษณ์มันเป็นวัตถุแล้วก็ประโยชน์ที่จะเอามาใช้ ประโยชน์ที่จะนำเอามาใช้ ในของภายนอกสมควรใช้อะไรไม่สมควรใช้อะไรเราก็เลือกเฟ้นได้เพื่อชีวิตนี้เพื่อสุขภาพร่างกายเพื่อความเป็นอยู่ของร่างกายเราจิตก็เหมือนกันมันก็มีหมดในจิตเรื่องดีก็มีเรื่องไม่ดีก็มีสิ่งดีก็มีสิ่งไม่ดีก็มีความคิดดีก็มีความคิดไม่ดีก็มีอารมณ์ดีก็มีอารมณ์เสียก็มีเหมือนกับวัตถุภายนอกอันนี้ถ้าเราไม่ศึกษาไม่ประพฤติปฏิบัติไม่เจริญจิตภาวนาแล้วมันก็แล้วแต่จะเป็นไปทุกอารมณ์ดีก็เป็นเราชั่วก็เป็นเรามีประโยชน์เป็นเราไม่มีประโยชน์เป็นเราอันนี้เราว่าเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้หรือไม่สามารถจะเลือกเป็นได้เพราะมันเกิดจากที่จิตแต่ถ้าเราศึกษา บำเพ็ญจิตภาวนาเจริญจิตตภาวนาภายในจิตใจของเราแล้วเนี่ยว่าเจริญจิตภาวนาภายในจิตใจของเราแล้วเราสามารถรู้เท่าทันกิริยาอาการของจิตที่ว่ารู้เท่าทันกิริยาอาการของจิตอ๋ออันนี้สมควรใช้นะคืออารมณ์ดีอารมณ์ของบุญกองกุศลอันนี้อารมณ์ไม่ดีความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิกิเลสอวิชชาวันนี้เมื่อเสพเข้าไปแล้วทำให้เกิดความเศร้าหมองของจิตทำให้เกิดความทุกข์และความยุ่งยากให้ปรากฏขึ้นทำให้จิตใจของเราไม่แจ่มใสทำให้จิตใจของเราไม่เบิกบานจิตใจของเราไม่ได้รับกำลังเรารู้กลอุบายของจิตรู้มายาของจิต มโนบุพะพังขมาขมามโนเศรษฐามโนมายาอะไรต่างๆสำเร็จอยู่ที่จิตพอมันปรากฏขึ้นเฮ้ยอันนี้มันไม่ดีนะเอามาเสพไม่ได้อยู่กับมันไม่ได้อารมณ์นี้ความรู้สึกไม่ดีนี้อยู่ก็ไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้ตามไปก็ไม่ดีเราก็ใช้ขันติความอดทนใช้สติปัญญาของเรา ในการเฝ้าสังเกตตักเตือนแก้ไขใจของตนตลอดเวลาเพราะว่าจิตนี้มันจะเกิดอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาดีบ้างไม่ดีบ้างถ้าเราไม่รู้จักนี่เราก็ไปยึดอะไรเกิดขึ้นมายึดเป็นเราไปหมดให้ความยึดให้ความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเราสำคัญว่าเป็นเราของของเราตัวเราให้ความสำคัญมั่นหมายอย่างนี้แล้วจิตใจก็ได้นำความทุกข์ความหมองเศร้าใจนั้นจะมีกำลังขึ้นมาไม่ได้เลยเพราะกินอาหารที่มันผิดสำแดง หรือแสลงโลกเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านั้น มันเป็นอาหารไม่สมควรเสพเข้าไปต่างจากบุคคลที่ศึกษาบำเพ็ญจิตภาวนาดูจิตดูใจตนเองตลอดเวลาเนี่ยคัดสรรได้เราสามารถวางจิตได้เพราะนั้นว่ารู้จักจิตได้ใช้จิตเป็นและก็วางได้ด้วยรู้จักได้ข้อหนึ่งคือรู้จักจิตเรียกว่าเห็นจิตรู้จักจิตเห็นจิตได้ รู้จักจิตได้ใช้จิตเป็นพอจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์มันต้องเอาจิตนั้นมาคิดมาพิจารณาเอาเมื่อคิดพิจารณาได้คำตอบแล้วได้แนวทางการปฏิบัติแล้วก็เอานำมาทำเป็นประโยชน์คือการบริหารจัดการให้ถูกต้องเรียกว่าใช้จิตเป็นเอามาใช้เป็นเมื่อใช้เป็นแล้วก็ยังสามารถปล่อยวางได้ด้วยปล่อยวางได้ด้วยในตอนที่เราไม่อยากใช้เราใช้เสร็จแล้วก็ปล่อยวางวางจิตวางใจมันจะคิดอะไรจะจำอะไรเป็นเรื่องของขันธ์เป็นเรื่องของสังขารเป็นหน้าที่ของจิตไปหมดเรียกว่ารู้จักจิตได้ใช้จิตเป็นและก็ปล่อยวางได้ด้วยไม่เพียงแต่เห็นจิตเท่านั้น ไม่เพียงแต่รู้จักเท่านั้นยังสามารถปล่อยวางได้สงบได้เนี่ยเรียกว่าการภาวนาไม่ได้ประโยชน์อย่างนี้ข้อสำคัญคือจิตของเราจะไม่เป็นทุกข์อีกต่อไปความทุกข์ความกังวลและความมองเศร้าหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาก่อกวนจิตใจของเราเนี่ยมันจะหมดไป ถ้าไม่งั้นแล้วเราจะไม่มีเกราะป้องกันไม่มีเกราะป้องกันจิตใจเราเลยอย่างจิตใจของเราแล้วแต่จะเป็นไปอารมณ์อะไรขึ้นมาเป็นเราไปหมดดีก็ตามชั่วก็ตามสุขก็ตามทุกข์ก็ตามเป็นเราไปหมดเลยมีความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวตนของตนว่าเป็นตัวเราของเราเหตุฉะนั้นแล้วนะ ว่าดูจิตดูใจตัวเองตลอดเวลานะมันถูกต้องเรียกว่าการภาวนาอาทิจิตเตจาโยโคเอตังพุทธานาสาสนังการทำความเพียรทุกอาจิตนี้คือคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าทั้งหลายนอกนั้นก็มีขันติความอดทนอดกลั้นธรรมะ ทะมะคือข่มใจอย่างที่อารมณ์ต่างๆมันยั่วยุให้ปรากฏขึ้นต้องรู้จักอดทนอดกลั้นรู้จักข่มจิตข่มใจไว้ข่มจิตใจตัวเองไม่ลุล่วงอำนาจแห่งความอยากหรือสิ่งยั่วยุพร้อมๆกับการใช้สติปัญญาของเราพิจารณาไม่หลงไปในมายาของใจจิตใจมันจะสร้างมายาขึ้นมาหลายรูปแบบไม่หลงไปตามกิริยาของใจหรือมายาของใจ อันนี้ว่าพุทธภาวะแห่งจิตเรื่องความรู้เท่าทันอย่างที่เคยอธิบายไว้เมื่อครั้งก่อนๆความคิดมันไม่ใช่กิเลสความคิดเป็นหน้าที่ของจิตมันต้องคิดอยู่แล้วการจดจำสิ่งต่างๆก็ไม่ใช่กิเลสก็เป็นหน้าที่ของจิตใจอยู่แล้วความรู้สึกดีบ้างรู้สึกไม่ดีบ้างมันก็เป็นหน้าที่ของจิตใจอยู่แล้วนี่ก็ยังไม่เป็นกิเลสความรู้สึกสุขสบายบ้างความรู้สึกทุกข์บ้างก็ธรรมดาแต่ละชีวิตก็เป็นอยู่อย่างนั้นแต่มันยังไม่เป็นกิเลสการมองเห็นก็ยังไม่เป็นกิเลสการได้ยินได้ฟังการรู้กลิ่นลิ้มรสการสัมผัสผ่านผิวหนังมันก็ยังไม่เป็นกิเลสอย่างนี้ความคิดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็ยังไม่เป็นกิเลสความคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมันก็ยังไม่เป็นกิเลสมันยังไม่เป็นกิเลสยังไม่เป็นกิเลสไปยึดเมื่อไหร่เป็นกิเลสไปยึดเป็นกิเลสแต่ถ้าไม่ยึดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดกิเลสอย่างร่างกายความสบายความไม่สบายมีโรครุมเร้าบางคราวก็เบากายดีบางคราวก็หนักหน่วงไปหมดธรรมดามันต้องเจ็บต้องไข้ต้องแก่ต้องตายไปธรรมชาติของร่างกายเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ไปยึดก็ไม่เป็นกิเลสนั่นก็เป็นรูปขันธ์ธรรมดาไม่เป็นรูปูปาทานขันธ์ไม่มีอุปทานที่เกี่ยวข้องก็เป็นเพียงแต่รูปขันธ์ธรรมดาสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนามันก็เป็นธรรมชาติต้องมีขึ้นเกิดขึ้นไม่ไปยึดไม่จะไปสำคัญมั่นหมายก็นั้นมันก็จบกันมันเป็นอยู่อย่างนั้น มันเป็นไปอย่างนั้นเป็นไปตามหน้าที่เป็นไปตามวิถีเป็นไปตามธรรมชาติเพราะหลักความจริงเป็นอย่างนั้นทีนี้บอกว่าความคิดมันไม่เป็นกิเลสหรอกแต่ยึดเมื่อไหร่เป็นกิเลสมันจะคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นของจิตไม่ได้ของจิตมันจะคิดถึงอดีตมันจะคิดถึงอนาคตมันจะคิดในปัจจุบัน มันเป็นหน้าที่ของจิตหน้าที่ของจิตตามธรรมชาติของจิตตามหน้าที่ของจิตตามวิธีของจิตความรู้สึกทุกอย่างมันก็ยังไม่เป็นกิเลสไปยึดเมื่อไหร่เป็นกิเลสทุกขณะเหมือนกันถ้าไม่ยึดมันก็เป็นแค่สักแต่ว่ารู้ก็ไม่เกิดกิเลสมันก็ไม่เป็นที่ตั้งของอุปทานไม่เป็นที่ตั้งแห่งตัณหาการสัมผัสรับรู้ก็ยังไม่เป็นกิเลสไปยึดเป็นกิเลสความสบายดีในร่างกายไม่ยึดมันจะไม่เป็นกิเลสความไม่สบายในร่างกายไปยึดมันก็เป็นกิเลสไม่ยึดมันก็ไม่เป็นกิเลสการมองเห็นได้ยินรู้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสผ่านผิวหนังก็เหมือนกันรวมถึงโลกธรรมแปดคำชมคำตำหนิมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาเราทุกคนต้องประสบไม่ไปยึดมันก็เป็นเพียงสักแต่ว่าพอไปยึดเข้าเป็นกิเลสขึ้นมาทันทีเลย ของภายนอกย่นเข้ามาสู่ภายใน ไม่ยึดร่างกายก็เป็นสักแต่ว่ารูปร่างกายเดี๋ยวมันก็ตายแล้วไม่ยึดจิต มันจะคิดจะรู้สึกจะนึกอะไรขึ้นมาเป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเรามันไม่มีเราพอไม่ไปยึดเท่านั้นมันก็เป็นสักแต่จิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของเราอะไรที่ไหนตัวเราก็ไม่ใช่ของของเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวตนบุคคลอะไรเป็นสักแต่ว่าไปเรียกว่าเป็นสักแต่ว่าไปไม่ใช่สัตว์บุคคลอะไรที่ไหนมันเป็นอยู่อย่างนั้นนะตามวิธีตามหน้าที่หรือตามธรรมชาติของมันเรียกว่าการศึกษาให้มันเกิดความรู้เท่าทันการเจริญภาวนาให้เกิดความรู้เท่าทันทุกอย่างที่กล่าวมานี้รวมอยู่ในคำพูดที่เรียกว่าสัมเพสังขารานิจาสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาสัมเพธัมมาอนัตตาติสภาพทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนตัวเราที่ไหนเป็นอนัตตาไปหมดของเราก็ไม่ใช่ตัวเราเองก็ไม่ใช่เป็นสักแต่ว่าธาตุรู้กับธาตุไม่รู้เท่านั้นเองแต่ด้วยความที่จิตไม่รู้เรื่องอย่างจึงให้ความหมายมั่วซั่วไปหมดอย่างมั่วไปหมดสำคัญว่าดำริว่าโอทานว่ายึดว่าเข้าใจว่าเกิดความสำคัญมั่นหมายอยู่ตลอดเนี่ยถ้าเกิดว่าศึกษารอบรู้เข้าใจแล้วเนี่ยธรรมชาติหน้าที่ของเขาเป็นอยู่อย่างนั้น ธรรมชาติของจิตธรรมชาติของร่างกายธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำรงชีวิตด้วยสติปัญญาตามหลักเหตุผลไม่ได้ ดำรงชีวิตด้วยความหวังลมๆแล้งๆไม่ได้ฝากชีวิตจิตใจไว้กับอะไรเพราะมีสติปัญญาไม่เดือดพึ่งตรงนี้นะเรียกว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิมีภาวะตื่นรู้ภายในจิตเป็นที่พึ่งของมีธรรมมันเป็นผู้ตั้งมั่นเป็นที่พึ่งของจิตตนเอง มีพระสงฆ์คือการสำรวมจิตตลอดเวลาดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทเห็นว่าคุณของพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของจิตใจนั่นก็คือพระองค์พระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นธรรมะในจิตของเรา องค์พระธรรมที่เป็นธรรมะภายในจิตของเราองค์พระสงฆ์ที่เป็นธรรมะภายในจิตของเราตามแถวแนวทางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงประทานเอาไว้เนี่ยองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นธรรมะปรากฏขึ้นภายในจิตของเราแล้วจะอยู่ที่ไหนที่ไหนเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่เริงรมย์ไปหมดเพราะท่านไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นเขาพอไป